โยเซฮาสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Narakron TV ชาแนลเช่นเคยครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม เดิม ก็อยู่กับซีรีส์หัวใจวายเดอะซีรีส์ EP 2ครับผมก็รู้สึกว่ากระแสดีมากเลยจาก part แรกแล้วนะผมก็ part แรกที่เล่นเป็นนักเรียนกระโดดน้ำครับผมก็ จริงๆคนดูไม่ได้ชอบเกมหรอกนะ คนดูอ่ะชอบคนกูตกใจช็อกดูแบบเคยบ้าเล่นเกมนี้ช็อกตายไม่ต้องทำคลิปจบ สบายใจหัวใจวายตายหายนะ อะไรอย่างเงี้ย มันมีสิทธิ์เฮ้ยคือแบบโอ้โหมันตกใจจริงแล้วเราไง คือคนเล่นอ่ะเปิดเสียงใส่หูฟังแบบเปิดสุดอ่ะ แล้วมันมาทีนึงแบบ ไม่ใช่การ acting อ่ะ ตกใจก็ตกใจจริงหัวใจวายก็หัวใจวายจริง โอเคเข้าเรื่องก็อยู่กับนักเรียนที่กลับบ้านตอนเย็นนั่งรถไฟฟ้าผมก็ กดสตาร์ทไปดีกว่าไม่อยากพูดมากคลิปยาวกดดิครับ เสียง โหเสียงบิ้วเหมือนเดิม บอกเลยว่าเราจะไม่กรี๊ดสักครั้งหนึ่งชีวิตไม่ ยังไงวะ คลิปนี้จะไม่มีคำว่าตกใจไม่มีกรี๊ดนะผม เพียงอย่างเงียบดีฮะจะคอยไม่ดี อย่างน้อยก็จะมีแค่ขนลุกขนลุกแน่นอนแต่จะไม่มีกรี๊ดแบบ โอ้เสียง ฮัลโหลเสียงอ๋อเสียงรถมาเสียงมันมีคนโทรมาเลยโอ้ ฮัลโหลฮัลโหล ตอนนี้ตัวเอกของเราน่าจะ
本日もご乗車誠にありがとうございます。
อ่านหนังสือติวสอบเนาะก็เป็นเด็กตั้งใจเรียน
まもなく到着しますので、お降りのお客様はご準備ください。
เหมือนจะไปทำอะไร ไม่รู้อ่ะ วิรอบนี้มีสาวแว่นนี่น่ารัก วิหล่อนโปสเตอร์นี้ด้วยว่ะอ่ะมีเสียงรถภายนอกมันจะไม่รู้มันจะเข้ามาหรือเปล่าเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะครับผมถ้าได้ยินเสียงรถนะขออภัยนะครับ มา รถ โอ้ยมันดังไปไหนรถ รอบนี้มีคนเยอะคงไม่น่ากลัวหรอกเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรส่วนมาวะ อ๋อรถไฟ อุ้ย มีหน้า Slender Man รอบนี้เจอ Slender Man ถุยไม่ใช่ รอบนี้น่าจะไม่น่ากลัวหรอก มีเด็กด้วย เฮ้ย รูปนี้มันโฆษณาเกมไหมเนี่ย เฮ้ยมีลุงด้วยไอ้ล้าน ลุงตบเป๊ะอุ้ยไอ้สัตว์ อีลุง อุ้ย ไม่น่าเรียกลุงเลย ไม่น่าด่าเลย เอ้ยไปงานเขาเนอะ เสียงรถดังชิบหาย ลุงคนเนี้ยเนี่ยคล้ายๆลุงคนนั้นเลยไอ้ที่นั่งหลับอะลุงที่ยังสภาเปาะ ป้อมป้อมอ่ะ อู้ดังดังดังเสียงดังว้ายแสบหู เมื่อกี้ตัดนะ
まもなく到着します。お出口は左側です。
แสบหู เมื่อกี้ตัดนะช่องบินอุ้ย เมื่อกี้ พี่คนหรือผีวะพี่ทำไมพี่หน้าซีดจังครับพี่ ถึงสถานีแล้วเหรอ กูเอกคนหรือผี เอาให้แน่เสียงเบรกแสบก็หูมาก พี่ โอเคน่าจะคน อ๋อถึงสถานีแล้วก็ลงสถานีกลับบ้าน เดินกลับบ้านจะเจอผีคนนั้นก็เดินน้ำทุย เมื่อกี้ตัดออกนะอยู่ช่องบิน อุ้ยเสียง ไอ้แสบหูเราจะจำบทเรียนว่าเอ้ยเราจะจำบทเรียนนะว่าลุงคนนั้นอาจจะตื่นขึ้นมาก็ได้จะจำเอาไว้
本日もご乗車誠にありがとうございます。
มันจะเป็นคอนเซ็ปต์ซ้ำๆเดิม
まもなく到着しますので、お降りのお客様はご準備ください。
ๆมา เหมือนว่าเราต้องเดินไปออก ไปประตูนู้นเพื่อแบบไง ออกจากสถานมัน ไงเราต้องเดินไปเรื่อยๆไปออกประตูเข้าออกจากเข้าสถานีแล้วก็กลับบ้านก็ไม่อะไรมากหรอกเนาะก็แค่เกมเดินเล่นๆธรรมดาไม่คนแบบไม่น่ากลัวหรอกเพราะมีคนเยอะแยะใช่ปะยายทำไมยายเขามอง ตอนแรกเขาก้มหัวไม่ใช่หรอ เอ้ยไม่รู้เอ้ยตอนแรกภาษาเว่นนี่ อุ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ เล่นโทรศัพท์กูทำคิดว่าเขาเล่นอีกกระถานารูโตะแยกล่างเลย เฮ้ยเอาลุงเฮ้ยลุงเป็นไรอ่ะ ลุงหน้าซีดอ่ะลุงเนี่ยทาครีมบ้างอ่ะลุง อุ้ยลุงยืน ลุงไม่หัดทาครีมอ่ะลุง ฮะ ที่หลังทาครีมบ้างโอ้โห ลุงปล่อยสภาพเนี่ยโฆษณาเกมเนี่ย อ้าวมีเด็กด้วย มองแล้วมองลุงเอ้าทำไมลุงอยู่ลุงคนหรือผีวะลุงวาร์ปได้ อุ้ยไฟดับอ่ะเอ้าเฮ้ย แล้วทำไมเด็กไปอยู่กันได้ไงอ่ะ เอ้า อุ้ยขนลุก อุ้ยขนลุกว่ะ ได้อยู่ แล้วอีแม่ก็ก้มหัวไม่ดูลูกเลยลูกไปแล้วลูกวาบ โอ้ยแสบหู โอ้แสบหูสัตว์ ลูกไปแล้ว
まもなくお忘れ物ないようご注意ください。
เด็กก็หู เด็กวาร์ปได้โอเค ตัวนี้มันเป็นตัวหลักอะไรหรือเปล่าผมรู้สึกแบบมันเด่นแปลกๆนะเห็นหลายครั้งละ คงไม่ใช่หรอกมั้งสถานีละ โอ้ยเสียงรถดังขออภัยนะครับผม โอเคมีขำด้วย ขำคิกคักคิกคัก ไปดิ ระวังตกใจ ชอบตกใจตรงเนี้ย ก็ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยเฮ้ยโอ้โหเอาแล้ว รอบนี้เม
ご乗車ありがとうございました。
ฆมามืดเชียว
お出口は左側です。お忘れ物ないようご注意ください。
มา เมฆมามืดตื่นทีนี้ฝนจะตกอย่าคิดมาก เอา เฮ้ยเอาตาเฮ้ย เอาสาวแว่นเป็นไรอะเฮ้ยตาแดงทำไมต้องตาแดง ก็ฟังมาเงี้ย เฮ้ยใส่แมสดีมากโควิด รถไฟคันเฮ้ยลุง แฮมอะไรลุง พูดอะไรลุง ลุงพูดอะไรลุงพูดภาษาไทยไม่ภาษาอังกฤษก็ได้ลุง เฮ้ยลุงตาแดงลุงยืนรีบเดินดีกว่ากูน่ากลัวหลอน แล้วเฮ้ยเด็กเฮ้ย คัตเตอร์อุ้ยขำ เฮ้ย หน้าคล้ายๆลุงตู่เลยอะ พอไอสัตว์อีเดี๋ยวช่องบิน คุก ดูรูปดิ แม่มีเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมต้องตาแดงอีนี่ก็ก้มไปดูอะไรข้างหลังเลยอีเฮ้ย เฮ้ยตามันจ้องตามเราเลยอะ เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเอา
ご乗車ありがとうございました。
เฮ้ยผีสาวปากฉีกปะวะ
お出口は左側です。
น่าจะใช่เพราะมันเป็นเกมญี่ปุ่นด้วย
お忘れ物ないようご注意ください。
เฮ้ยขนลุกได้อยู่แต่มันไม่ แต่ไม่เท่าอันแรกโอ้โห อันแรกแบบตุกกระจกแม่งมาเป็น5ตัวเลยอ่ะ อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ มากลับบ้านตามปกติ โอ้ยสัตว์ นี้จะไม่มีคำว่าตกใจไม่มีกรี๊ดครับผม
ไม่มีกรี๊ด
โอ้ยสัตว์ โอ้ย โอ้ยมันเอาอย่างนี้เลยเหรอ ขออภัยเสียงรถภายนอกด้วยนะครับผม
ご乗車いただきありがとうございました。
โอ้ยเหี้ยเอาอย่างนี้เลยเหรอ
まもなく到着しますので、お手回り品などお確かめの上、
นี่ไม่
出口までお進みください。
ดูตาแดงอย่างเงี้ยเริ่มแปลกละเริ่มโหดละกูทองพูดนะว่า อันนี้ไม่เท่าไหร่ อาจจะมีแค่นั้นแหละคิดมาก แต่มันคนลุกออกคนลุกนะเฮ้ยมันหันตาม ท้องฟ้าอย่างมืดอ่ะเฮ้ย เมื่อกี้อะไรแวบๆ เฮ้ยเฮ้ยมันมาเรื่อยๆเลยว่ะ เฮ้ยขนลุก นี่ขำ รีบเดินเถอะ โอ้ยเมื่อกี้ มันชอบเล่นทีเผลออ่ะ ไม่เกาะกระจกเลย เกาะประตูดิ อย่างเงี้ยเฮ้ย หน้าโคตรบิดเบี้ยวอ่ะ อุ้ยไอ้สัตว์เหี้ย แม่ อุ้ยหันตะ กูถอดคำพูดว่า อันเนี้ยไม่น่ากลัวเท่า part แรกยอมขอโทษ เฮ้ยขับเฮ้ยเอา อะไรอ่ะประตูเป็นอะไรอีกเนี่ย ประตูพังหรืออะไรเฮ้ยมันเฮ้ยไอที่กั้นแบบนี้มันต้องเกิดอุบัติเหตุอะไรสักอย่างแน่นอน ชิบหายละ มีอุบัติเหตุ แต่ว่าตรงนี้ต้องมีอุบัติเหตุอะไรสักอย่าง แล้วกูจะเจอผีไหมกูเจอแล้วล่ะเด็กคนนั้น แล้วเดินต่อด้วยอ่ะไม่เคยเดินถึงนี่เลยอ่ะ คุณลุง คุณป้าทำอะไรผมเหรอครับ อุ้ยหลอนน่ะ ภาคแรกอุ้ยเหี้ย ขำด้วยเฮ้ย ลุงคนนี้ตื่นรู้ไปได้แอมกู เอ๊ะไปได้แอมลุงอุ้ยตาดิคนลุก เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวเสียงโคตรโหยโหดน่ะ ไปมึงพักนี่ก่อน โอ้ เอาตรงๆนะตอนณตอนนี้นะ part แรกกับ อันเนี้ยคูณเขาเยอะเลยอ่ะอันนั้นเป็นเด็กประถมไปเลยอันนี้เด็กมัธยมไปเลย หมายถึงระดับนะไม่ใช่ตัวละครนะ เฮ้ยมึงก่อนหลังมึงรู้สึกตัวหน่อยดิ เอ้า เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ย ตัวเรานี่ใช่ปะ เหมือนตัวเราเลยอ่ะ เฮ้ย เอ้าวะเอาหายเฮ้ยอย่าโล่งๆแบบนี้ดิ เฮ้ย มันไม่ใช่แล้ว หรือเราตายไปแล้วหรือยังไง จะบอกนะว่า เดี๋ยวมาไอ้ที่กั้นเนี่ยมันคืออุบัติเหตุแน่นอนเพราะ ส่วนใหญ่ เสียงแสบหู เพราะส่วนใหญ่เวลามีอุบัติเหตุแล้วเขาจะกั้นแบบนี้กันใช่ปะล่ะเขาจะกั้นแบบนี้ แล้วเราตายไปแล้วหรือเปล่า จะบอกว่าเราตายไปแล้วนั่น หรือเราไม่รู้ตัว ก็ไม่รู้ว่า
まもなく到着します。
เดี๋ยว
今一度
ลองพูดจบก่อนเดี๋ยว
お手回り品などお確かめください。
เหมือนอันนี้ผม สันนิษฐานอะไรบางอย่างนะครับอันนี้ไม่ใช่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า คุณเห็นตรงนี้ปะมันคือสะพานปะ แล้วไม่ใช่หรอกถ้าเป็นสะพานจริงมันใช่สะพานพาร์ทอะไรที่เราเรียกเป็นนักเรียนหรือเปล่านักเรียนที่กระโดดน้ำอ่ะ แล้วตอนที่นักเรียนกระโดดน้ำอ่ะ ทุกครั้งทุกเวลาพอถึงสะพานอ่ะ ก่อนถึงสะพานนิดนึงพอเหยียบสะพานปุ๊บมันจะมีรถไฟขบวนหนึ่งมาแล้วพอเธอใกล้กระโดดแล้วมันจะมีรถไฟส่วนอีกขบวนหนึ่งคือการไปทั้งหมด2ขบวน ใช่ขบวนนี้หรือเปล่าแล้วใช่สะพานนั้นหรือเปล่า น่าคิดนะ โปสเตอร์เกมเนี่ยโฆษณาเกม
本日もご乗車
เฮ้ยหลอนจริง
ありがとうございます。
มันจะเป็นไทม์ไลน์เดียวกันหรือเปล่ามันจะเชื่อมกันเพราะว่า
お出口左側です。
เพราะใน เมนูเกมอ่ะอันแรก เฮ้ยมันขอดูครับเจนก่อน คือ เสียงข้างนอกขออภัยด้วยนะครับคือ มันเชื่อมไทม์ไลน์หรือเปล่าเพราะว่า อุ้ย โอ้โหยืนเรียงเป็นสถานีเลย เอ้ยเดี๋ยวกูลืมมันต้องโผล่มา ห้องแดงนี้มา เอ้ย มาแน่ อ้าวเฮียไม่มาโอ้ อุ้ยสัตว์ตกใจไม่เคยได้ทีกับเสียงเพลงนี้เลย แสบหู แสบหูมาก มันจะเชื่อมไทำลายต่อ มันจะเชื่อมไทำลายเดียวกันก็ได้ โอ้โหแดง
ご乗車いただき
แดงเถือดเลย
ありがとうございました。まもなく到着しますので、お手回り品などお確かめ
อุ้ย แล้วมึง
出口までお進みください。
ลองพูดไทยก่อน อุ้ยเกาะนั่นไง เราน่าจะตายหรือเปล่าเอาอุ้ยดูมันยิ้ม ไปนะไอ เพราะว่าเมื่อก่อนไอเกมที่แรกที่ผมเล่นนะมันจะมีเมนูเกมผมกดปุ๊บไอคือมันคือเกมแรกอันแรกผมก็กดไปเล่นเลยอันนี้คือเกมที่สองมันถัดจากอันแรกแปลว่ามันจะเชื่อมไทม์ไลน์เดียวหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ เพราะมันจากค่ายเดียวกันไงอุ้ย ดูกระจกดิยังดูกระจกดิคุณ หลอนสัตว์ แดงฉาดเลย โอ้ยสัตว์ ไม่ว่า อุ้ย อันนี้น่าจะวันสุดท้ายอ่ะ อุ้ยเอาอย่างนี้เลยเหรอ เด็ก นี่เหรอเฮ้ยถามนะ มือเปียกครับเช็ดมือก่อนมือเปียกหมดแล้วเนี่ย โอ้ย เฮ้ยเด็กคนนั้นนี่ เฮ้ยทำไมมันแดงได้ขนาดเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้ยเสียงรถข้างนอกดังดังขออภัยนะครับ เด็กก็ตามกูจ้างเลย หลอนสัตว์เด็กหายไปไหน รู้แล้ว โอ้ย โอ้ย มันมารัวเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ ไม่กล้าให้พักอะไรเลย โอ้พี่ คุณปู่คุณย่าให้ครับผมคุณลุงคุณป้านานาอามาให้พวกลุงกูไม่ไหว ลิ้นพันแล้วจังหวะนี้ สุดจัดเลย part นี้ ชอบหรือยังสะใจหรือยังเห็นกูกรี๊ดอย่างเงี้ย ชอบแล้วสิ แสบคอใช่ไหมอุ้ย ขำ อุ้ย ลุงตื่น เสียงโหยหวนมากอ่ะ คุณผู้ชม เฮ้ยเนี่ยมันผีสาปากฉีกนี่หว่า เฮ้ยไอ้กินเลยแว็บ แมงมุมเหรอ เฮ้ยอะไรมันติดกล้อง เฮ้ยอะไรมันมาอย่างนี้เลย หลอน ไอ้ ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว จบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมโอเคถ้าชอบอีกคนเลยช่วยกดแชร์ ไปไม่ได้ โอ้ยไม่ไหวแล้ว หนูอยากกลับบ้าน โอ้ย โอ้ยเหี้ยมันเอาอย่างนี้สุดจัดเลย เฮ้ยเหี้ยเหี้ย สัตว์ อุ้ยมาแบบมันไม่ให้พักเลย
車内の立て付けが
เฮ้ย
大変悪くなっております。
อุ้ยลอยกระสือเลยเฮ้ยเดี๋ยวใครยืนอยู่อ่ะ
気をつけて
เฮ้ยใช่นักเรียนที่ผมพูดหรือเปล่า part แรกอะที่เขาก็โดดน้ำอะ
お進みください。
อุ้ย สาวแว่นนี่หลอนสัตว์
申し訳
เฮ้ยเฮ้ยดูข้างบนดิ
ありません。申し訳ありませ
ไอ้สัตว์ มาเป็นตุ๊กแกเลย โอ้ เฮ้ยอะไรจับเฮ้ยอะไรอะไรอะไรเชี่ยอะไรอะไรเดินไม่ดิสัตว์เดินเดินเดินไม่ดิรอป้องกันวิน เอ้ยเชี่ยอะไรเชี่ยอะไรอะไรเดินเดินเดินสัตว์เชี่ยสัตว์เชี่ยเชี่ยเดิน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  โอ้ย อะไรอ่ะ อาปากเฮ้ยอะไร เอา เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่ารถไฟนี้มัน เอา เดี๋ยว หรือว่าเธอ คือตายไปแล้วแต่ไม่รู้ตัวเหรอ แล้ว ชัดเจนน่าจะตายแล้วไม่รู้ตัว
お出口は
เฮ้ยเดี๋ยว
右側です。右側です。
น่าจะตาย ผีพวก เสียง เดี๋ยวแสงก็ผมมาก เดี๋ยวมันเก็ตอะไรบางอย่าง เฮ้ยขนลุก ขออภัยเสียงรถภายนอกเลยนะครับ มันรู้แล้วไม่ได้รถแต่มันน่าแต่ผมมันน่ากลัว จบเลยหรือเปล่า น่าจบแหละ โอเคขอพูดนะ คือผมคิดว่านะน่าจะจบไม่รู้อะ คือผมคิดว่า ไอ้ผีพวกเนี้ยมันมาหลอกเราอาจจะมาบอกว่าเฮ้หนูตายแล้วนะอะไรประมาณที่หนูรู้ตัวว่าเธอตายแล้ว เพราะว่าตอนแรกเราก็เห็นตัวเองยืนอยู่กระจกตรงนี้ก็เห็นตัวเองอ่านหนังสืออยู่ แต่ว่าไอ้ที่มันกั้นตอนแรกอะ รถ อาจจะ อุบัติเหตุแล้วผู้โดยสารทั้งหมดตายหมดแล้วก็ได้รวมถึงเธอที่แบบไม่รู้ตัวว่าตัวเองตายแล้ว เพราะสังเกตดูวันแรกมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย วันที่สองมันก็แบบ มันจะเหตุการณ์นี้ ผมว่า รถคว่ำอ่ะรถไฟอุบัติเหตุน่าจะเกิดเหตุ เกิดตอน วันแรกแต่เธอแบบแต่เราไม่เห็นไงเพอรถไฟล้มตุ้มพอวันที่สองเธอก็รู้ตัวไง แล้วเธอก็เริ่มเห็นสิ่งแปลกๆมากมายแบบ สิ่งที่แบบ ไอ้แบบเขามาเตือนเราว่าหนูเธอ เสียงรถมาเธอตายแล้ว ใช่ โอ้แสบ แล้วประเด็นคือมันจบหรือยัง เนี่ยพวกนี้คือผีที่ตายเจอคนที่ตายจากอุบัติเหตุนี้ น่าจะใช่ แล้วเด็กคนนี้น่าจะมาบอกว่าพี่ตายแล้วนะจะมาบอกเราหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจแต่อ่ะเดี๋ยวผมจะมาสรุปตอนจบทุกอย่างเฮ้ยเพลงเงียบ เดี๋ยวผมจะมาสรุปถ้าผมเล่นเกมแนวแบบเนี้ยมันมีหลายอันแต่นั่นไงยังอยู่ เฮ้ยโคตรหลอนสุดจริงเดี๋ยวผมจะมาสรุปถ้าผมเล่นหมดแล้วนะแต่ละภาคแต่ละภาคนะ ดูดิ เฮ้ยเสียง ตาย เสียงหลอนมาก แต่เมื่อไหร่จะจบ จบทีเถอะ จบหรือยังสะพานเนี้ยมันต้องมีอะไรอย่าง ผมบอกไหนไม่จบอ่ะ อัดมาหลายทีนะจบหรือยัง จบหรือยังจบที่เธอ จบยังจบเถอะ จบแล้ว คือบอกเลย ไม่แต่น่ากลัวเลย โอ้ยสัตว์ ไม่แต่น่ากลัวเลย โอ้ยสัตว์ ไม่แต่น่ากลัวเลย สัตว์เด็กหายไปไหน ไม่แต่น่ากลัวเลย ไม่แต่น่ากลัวเลย
ありません。
ไอ้สัตว์ อยากเลย โอ้ยแต่น่ากลัวจริง เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเห็นข้างหลังผู้หญิงคนนี้ปะ เอากดเริ่มทำเหี้ยอะไร มีผู้หญิงไม่เห็นคนเต็มเลย กดเริ่มทำไม ไม่เล่นแล้ว ไม่ไหวแล้วโอเคก็รีบจบคลิปกว่าโอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องผมนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมคือรถไฟที่ไหนก็ระวังนะครับผมระวังเจอผีนะครับบ๊ายบายซี เจอกัน part หน้าครับผม bye